เจมส์กันคือผู้กำกับที่เนื้อหอมที่สุดและอยู่ 2 จักรวาลอยู่คนเดียวครับ คือกำกับทั้งหนัง DC และกำกับทั้งหนัง Marvel แล้วก็ไม่ได้หนีไปหนีมาเหมือนจอร์จวีดอนนะครับ จอร์จวีดอนมันหนีหนีแล้วไปซ่อมงานให้เขา แล้วก็โดนด่ากลับมาอีกต่างหาก ไม่ใช่เท่แบบเจมส์กัน เจมส์กันเนี่ย โอ้โห Guardians ก็ดีไปทำไอ้ The Suicide Squad คนก็สนใจมากๆนะครับ ล่าสุดทางนิตยสาร Empire มีการปล่อยภาพหมู่นะฮะ เป็นภาพนักแสดงอยู่บนปกนะครับ แล้วก็ทำให้เราเห็น ผมว่าอาจจะเป็นใบแรกที่เราได้เห็นใน King Shark แบบเต็มๆนะยืนอ้วนอยู่อย่างเงี้ย คือน่าจะมาแทนพี่ครอกได้เป็นอย่างดีนะฮะ เพราะพี่ครอกฟีบไปหน่อยนะฮะ King Shark ก็มาเต็มที่กัปตันบูมเมอแรงมาทุกคนนะครับ Polka Dot Man อะไร เดี๋ยวต้องขอเวลาไปท่องชื่ออีกรอบนึงฮะ เพราะว่าเจมส์กันมาทีเยอะเหลือเกินตอน Guardians ดีกว่าผมจะท่องได้นี่ก็พักใหญ่ๆนะครับ ไอ้นี่มาตั้งกี่ตัวเนี่ย ไม่รวมตัวเก่านะ ไอ้จอห์นซีน่าก็ โอ้ไอริสเอลบาเท่อยู่คนเดียวเลยพี่เอ้ย นะฮะ มี2ใบนะฮะ มี2ใบนะครับ มันมีคำถามมาถึงเจมส์กันทาง Twitter คำถามที่ว่าเนี่ยน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งอย่างที่แฟนหนังชอบทำกัน ก็คือ การเอาแนวคิดเชิง production มาตัดสินแล้วก็มาตีความมาพยายามคาดเดาหนังเรื่องนั้นๆ แนวคิดทาง production คืออะไร เช่น Marvel เรื่อง Avenger ตัวนี้ยังไม่ตายหรอก เพราะว่าสัญญายังไม่หมดโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์น่าจะตายแล้วนะ เพราะว่าได้ยินว่าสัญญาหมดตรงเรื่องนี้ หรือดาราคนนี้ดังมาก แล้วหลังจากนี้จะมีหนังต่ออีกโอ้โหเยอะมากเลย ไปเช็คตารางถ่ายหนังใน IMDb มา น่าจะไม่มีคิวถ่ายเรื่องหนังให้มาเวลต่อแล้ว ฉะนั้นในงานก่อนหน้าน่าจะตาย นี่แหละฮะ คือแนวคิดเชิง production ครับ หรือหนักกว่านั้นก็คือ โอ้ เอาชอนบีนมาเล่นตายแน่ ๆ เลย <laughs> อย่างเงี้ยมันมีวิธีคิดแบบนี้อยู่ฮะ ในการพยายามจะเดาหนัง ซึ่งพอเรื่องมันเป็นพอมันมีทฤษฎีแบบนี้เนี่ย มันมีแนวความคิดแบบนี้ ซึ่งผมเองผมก็ชอบใช้นะครับ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นครับ มันก็เลยเกิดคำถามที่ค่อนข้างน่าสนใจขึ้นกับหนังเรื่อง Suicide Squad ของเจมส์กันครับว่า เอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ย มันจะมีบางตัวละครไหมที่ได้สิทธิพิเศษในการรอดตายจากหนังของเจมส์กัน คำถามนี้ถูกยิงไปที่เจมส์กันผ่านทางทวิตเตอร์ครับ โดยผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า There is a hopeless that invade us all ถามว่าบอกว่าเป็นการบอกประโยคสนทนาก่อนว่าแฮร์รี่ควิน น่าจะมีเกราะป้องกันในแฟรนไชส์นี้นะ แล้วก็ผมค่อนข้างมั่นใจว่า King Shark แล้วก็ Amanda Waller เนี่ย ก็จะเป็นตัวละครที่ DC อยากจะทำอะไรต่อ ฉะนั้น Protection ได้รับการป้องกันแน่นอน ในขณะที่ตัวละครอื่นๆ เนี่ย มีโอกาสจะตายประมาณ 80%จริงไหมครับเจมส์กัน เจมส์กันกล้าหาญพอที่จะตอบเรื่องนี้ครับ แกบอกว่าสำหรับผมนะครับ ไม่มีตัวละครตัวไหนใน DC ได้รับสิทธิ์คุ้มกันทั้งสิ้น พวกเขาหมายถึง Warner Brothers Studio ให้สิทธิ์ผมในการสร้างสมดุลอย่างที่ผมต้องการ นั่นคือหนึ่งเงื่อนไขในข้อตกลงก่อนที่ผมจะเซ็นสัญญารับงานและมาร่วมทำงานกับพวกเขา คือผมเองไม่ได้ต้องการจะหาจังหวะที่จะไปช็อกคนแล้วก็ฆ่าใครตายในจอคือมึงรักคนนี้มากนักใช่ไหมเสียบมันตายเลย เหมือน Game of Thrones แบบนั้น คือเจมส์กันไม่ได้พูด Game of Thrones นะ <laughs> คือผมไม่ได้ตามหา shock value แบบนั้น คือไอ้ที่พยายามจะช็อกคนดู แต่ว่าผมอยากจะให้คนดูรับทราบนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในภาพยนตร์เรื่อง The Suicide Squad ครับ นี่แหละครับ แนวคิดของเจมส์กันกับสิ่งที่เจมส์กันบอกมา เพื่อให้แฟนๆ ได้ปรับเขาเรียกว่าปรับจูนทัศนคติที่มีต่อหนัง เลิกเดากันได้แล้ว ซึ่งประโยคนี้เนี่ย แนวคิดแบบนี้เนี่ย เคยเกิดขึ้นที่ Marvel Studio ครั้งหนึ่งครับ ตอนนั้นอยู่ในช่วงที่ Avenger Infinity War กำลังจะเข้าฉาย ทั้งพี่น้องรุสโซ แล้วก็ไอทีมเขียนบทอีก 2 คนเนี่ยแกออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่า อย่าคิดนะว่าสัญญาจะปกป้องมึงได้ <laughs> ต่อให้สัญญายังไม่หมดคุณก็ตายได้นะครับ เพราะว่าเควินไฟกีบอกพวกเราแล้วว่าเราสามารถเขียนบทอะไรก็ได้ ที่มันสมเหตุสมผลกับเนื้อเรื่อง เราก็เลยได้เห็นไอดริสเอลบาตายห่างง่ายๆ เราก็เลยได้เห็นทอมฮิดเดิลสตัน แต่ทอมฮิดเดิลสตันนี่ มาเวลฉลาด ตายแต่สัญญายังอยู่ได้ว่าไปเล่นซีรีส์ต่อได้อะไรแบบนั้นครับ ฉะนั้นอย่าได้วางใจและอย่าได้เดาและอย่าได้คิดว่าตัวเอง รู้มากกว่าพวกที่อยู่ที่ฮอลลีวูด รู้มากกว่าสตูดิโอเขา ผมว่าอันนี้ยากมากครับ ยากมาก คือมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบตัวละคร Slipknot อะใน Suicide Squad ภาคแรกอีกก็ได้ครับ ไอ้ Slipknot เนี่ยเราหลายคนก็ชอบนะฮะ ติดตามมาจากการ์ตูน โอ้ดูอุปกรณ์น่าสนใจ เผยไอ้บ้านมีโปสเตอร์ส่วนตัวด้วยซ้ำไปมั้ง ประทานโทษ ชิบหายตายง่ายเหลือเกิน <laughs> หรือตัวละครใน Armageddon อันนี้ก็คล้ายๆกันฮะ โอ้โห มันปูมา โอ้โห ผมรู้จักก่อนจะรู้จักตัวนั้นตัวนี้เต็มไปหมดเลย กระสวยลงบนดาวหางครั้งแรก อ้าวแม่งตกตายไปคันหนึ่ง พวกพระเอกตายไปครึ่งหนึ่ง นี่แหละฮะ ความคาดเดาอะไรไม่ได้ แล้วยิ่งกว่าความคาดเดาอะไรไม่ได้ที่ว่านั้นก็คือ ถ้าคุณเป็นคนที่ดู Game of Thrones มา ผมว่าคุณเข้าใจดีครับว่า ไอ้คำว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีสิทธิ์ถูกซอยให้ลงมา เตรียมตัวเอาไว้เนี่ย เกิดขึ้นได้แน่นอนครับ แล้วผมว่าเจมส์กันมันบ้าพอ แล้วมันฆ่าจอห์นซีน่าตั้งแต่ฉากแรกนะ <laughs> Black Widow ผมว่าสมเหตุสมผลและไม่ผมไม่ช็อกเท่าไหร่นะ เพราะมันค่อนข้างจะเคลียร์ตัวละครแบบเซตที่อยู่มาจะ10 ปีออกฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเชิงทฤษฎีเชิงแบบเชิง production ถูกไหมฮะ นี่ก็เป็นเชิง production เหมือนกันอ้าวเดากันนะฮะ ถ้าคุณสนุกในการเดาก็เดาไม่มีใครว่าแล้ว ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่สนุกในการเดาเหมือนกันนะครับ และนั่นคือเรื่องราวของ The Suicide Squad และเจมส์กันครับ มียืนยันมาอีกหน่อยนึงนะครับ ว่าเจมส์กันยืนยันแล้วนะครับว่าหนังจะไม่มีการถ่ายซ่อมแน่นอนนะครับ หนัง Suicide Squad ถ่ายเสร็จแล้ว 100% แล้วก็มีแฟนแฟนคลับเข้ามาถามใน Instagram เหมือนกันใน Twitter เหมือนกันว่าจะมีการถ่ายซ่อมไหม เพราะว่าเห็นหนังเรื่องอื่นโดยเฉพาะหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย มันถ่ายซ่อมเยอะครับ เจมส์กันบอกว่าไม่มีครับ เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วไอการถ่ายซ่อมก็มันก็อยู่ในตาราง แล้วตารางพวกนั้นก็จบไปหมดแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นตอนของการทำ post production อย่างเดียวเลย ทุกอย่างจะต้องเก็บงานให้เรียบร้อยเข้าสู่ขั้นตอนของการทำ visual effect จะไม่มีการถ่ายทำอีกนะครับ เอารอดู The Suicide Squad จาก World of DC ในมือของ Warner Brother นั่นเองครับ อีกหนึ่งเรื่องครับที่มีการ confirm กันออกมานะครับ ว่าจะมีการถ่ายทำก็คือ Black Adam โดย The Rock ครับ เรื่องนี้มาจากการที่ The Rock โพสต์ภาพภาพนี้ลงใน Instagram ส่วนตัวครับ Instagram ที่มี 200 ล้าน follower นั่นแหละครับ The Rock โพสต์ภาพเป็นกองถ่ายขนาดใหญ่นะครับ และแกบอกว่านี่คือกองถ่าย Red Notice เนี่ยที่จอร์เจียนะ โคตรเจ๋งเลยคุณเห็นไหม หนังจะถ่ายทำเสร็จเดือนหน้าแล้วครับ ผมจะเริ่มต้นถ่ายทำหนังเรื่อง Young Rock ให้กับ NBC ต่อเลย ก่อนที่สปริงฤดูใบไม้ผลิในปีหน้า เราจะได้เริ่มทำงาน Black Adam กันครับ 3 โปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังจะถ่ายทำทั้งหมด เราจะทำงานกันอยู่ที่จอร์เจียครับ นี่เป็นการประกาศอย่างชัดเจนครับว่าปีหน้าสปริงปีหน้า The Rock จะเริ่มต้นถ่ายทำ Black Adam ฉะนั้นนับไปได้ประมาณ 3 ปีแล้วครับ กว่าเราจะได้ดู Black Adam ที่แสดงโดย The Rock Dwayne Johnson ครับ โหหนัง The Rock เล่นเป็น Black Adam นี่โหผมว่ามันขึ้น top 10 หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลแน่เลยอะ ผมยังอยากดูเลย แล้วเป็น The Rock แล้วเป็นซูเปอร์ฮีโร่คุณ The Rock แล้วเล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่มันส่วนผสมอะไรวะเนี่ยนะฮะรอดูครับรอดู แล้วมีมันจะมีสักครั้งวายน่าจะเป็นเรื่องก่อนหน้านั้นแน่เลยวะน่าจะเป็นเรื่องก่อนหน้านั้นนะฮะอ่ะ นั่นคือ The Rock นะครับ มี Spider-Man อัปเดตนิดหน่อยครับ ข่าวมันก็ปล่อยมาเรื่อยๆแล้วครับ ว่าจะมีทั้งเจมี่ฟ็อกซ์มารับบทเป็น คุณอิเล็กโทรที่จะไม่ตัวสีฟ้าแล้วนะครับเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์ในบทด็อกเตอร์สเตรนจ์ก็จะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย มีข่าวแล้วครับว่าจะเริ่มต้นถ่ายทำแล้ว แล้วก็จะมีการปล่อยตัวอย่างปล่อย footage ของหนังอย่างเป็นทางการเนี่ย ประมาณธันวาคมนี้ครับ ฉะนั้นก็จะพอมีเวลาเหลือครับ ที่เราจะได้มี footage ต่างๆ นานา แล้วก็เอามาตัดให้กลายเป็นตัวอย่างนะครับ อย่าง The Batman นะคุณดูสิ trailer ที่เราได้ดูไปนั่นน่ะ นั่นถ่ายกันมานิดเดียวเองนะครับ ก็ยังตัดออกมาเป็นตัวอย่างได้น่าสนใจเลยครับ เราภาวนาครับว่าเราจะได้เห็นอะไรบ้างนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาจะใส่เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเอาไว้ครับ อย่างน้อยก็อันนึงแล้วนะ ถึงขั้นมีการเรียกแบบ เฮ้ย ขอคิว สมมติเจมี่ฟ็อกนะ ขอคิวเจมี่ฟ็อกสักวันหนึ่งอะถ่ายฉากนี้ก่อนแล้วกัน เราจะได้มีฉากไปตัดตัวอย่างนะเขามีกันอย่างนั้นเลยนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถ่ายกันบนเขียวๆแหละฮะ <laughs> รอดู ตอนเมื่อก่อนผมไม่ตื่นเต้นเลยนะฮะ ไอ้สไปเดอร์แมนทอมฮอลแลนด์เนี่ยเดี๋ยวนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะ รอดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ